ใช้พลังธรรมชาติ บำบัดธรรมชาติด้วย กังหันโซล่าแฮปปี้ฟาร์ม รุ่น 9DD กังหันน้ำรักโลก ผสานการใช้เทคโนโลยี และธรรมชาติอย่างลงตัว เหมาะสำหรับเมืองไทยที่รับพลังงานแสงอาทิตย์ อยู่ในเกณฑ์ที่สูงเมื่อเปรียบเทียบกับประเทศอื่นๆ กังหันโซล่าแฮปปี้ฟาร์ม รุ่น 9DD สินค้ายอดนิยมแห่งปี ช่วยประหยัดพลังงานไฟฟ้า ระยะเวลาคืนทุนที่คุ้มค่า มีอายุการใช้งานที่ยาวนาน ทนทาน ผลิตจากวัสดุเกรดพรีเมียม ทางเลือกในการปรับปรุงคุณภาพน้ำ พิสูจน์แล้วจากผู้ใช้ทั่วประเทศ ทั้งภาคอุตสาหกรรม ภาคเกษตรกรรม ชุมชนแหล่งท่องเที่ยว หน่วยงานราชการ สถานศึกษา โรงพยาบาล โรงแรม รีสอร์ท และบ้านเรือนทั่วไป การใช้พลังงาน Solar Cell ถือเป็นการใช้พลังงานทางเลือกที่สดใส และสนับสนุนนโยบายการใช้พลังงานทดแทนของประเทศ Happy Farm กังหัน Solar Cell ทุกรุ่น มีบริการจัดส่งและติดตั้งทั่วประเทศ สอบถามโทรศัพท์ 083-002-5544 หรือชมข้อมูลสินค้าเพิ่มเติมได้ที่ www.happyfarm.co.th เติบโต เข้มแข็ง เกิดผลดี Happy Farm